เรื่องผีผี เรื่อง วิญญาณย่า ประพันธ์โดย นินราตรี อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม ซับสไครบ์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดเรื่องต่อไป ขอบคุณค่ะ นินสาวน้อยหน้าตาสวย เกิดมาในครอบครัวอบอุ่น พ่อแม่ทำงานรับราชการ เธอเป็นลูกสาวคนเดียว จึงมีแต่คนเอาใจ สิ่งไหนที่นินอยากได้ ก็จะต้องได้ พ่อกับแม่ก็จะหามาประเคนให้ แต่เธอไม่ใช่คนเอาแต่ใจตัวเอง รู้ว่าสิ่งไหนควรทำหรือไม่ควรทำ ย่าไม่ค่อยสบาย อาทิตย์หน้าเราจะไปเยี่ยมท่านกันนะ พ่อบอกแก่ลูกสาวในวันหนึ่ง หลังจากรับประทานอาหารกันจนเรียบร้อยแล้ว นินใจไม่ดี เพราะมีความผูกพันกับหญิงสูงวัยที่เรียกว่าย่ามากกว่าใคร ค่ะ นินจะไปหาย่า ไม่ได้ไปหาท่านนานแล้วค่ะ สาวน้อยเป็นห่วงย่าเจียม เพราะท่านให้ความรักและเมตตาแก่เธอมาก ทุกครั้งที่เธอกลับไปหาย่า ย่าก็จะทำอาหารแสนอร่อยให้รับประทาน แต่ช่วงหลังเธอเรียนหนักจึงไม่ค่อยมีเวลาไปหาท่าน แม่ก็จะทำอาหารอร่อยๆให้ท่านกินนะ แม่ทำกับข้าวเก่ง ทุกครั้งที่ไปบ้านคนอื่น แม่ก็จะเข้าครัวและดีใจเมื่อได้ยินคนชมว่า อาหารที่ทำอร่อย แม่จึงกลายเป็นเชฟกระทะเหล็กที่มากด้วยฝีมือ และทำอาหารให้กับญาติญาติรับประทาน ย่ารักนินมากนะ ชื่อก็ตั้งให้ด้วยนะ พ่อบอกแก่นินว่าชื่อที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ ย่าเจียมเป็นคนตั้งให้ และเธอก็ชอบชื่อนี้มาก ค่ะ นินก็จะไปไหว้พระ ขอให้ท่านปลอดภัย และหายป่วยเร็วๆค่ะ สาวน้อยเป็นห่วงย่า กลัวว่าท่านจะเป็นอะไรไป เธอก็ตั้งใจว่าจะสวดมนต์และไหว้พระ ขอพรให้ท่านปลอดภัย และอยู่เป็นขวัญกำลังใจให้แก่ลูกๆหลานๆ คืนนั้นเด็กสาวลงมาเดินเล่นที่สวนหน้าบ้าน จู่ๆก็ได้กลิ่นดอกมะลิที่ย่าเก็บใส่กระทงใบตอง และเอาไว้ข้างหมอนเป็นประจำ เธอสูดกลิ่นด้วยความสุข นึกถึงย่าและอยากไปหาท่านเร็วๆ ชั่วครู่ก็ได้กลิ่นธูปเข้ามาแทนที่ เธอมองรอบๆตัว อยากรู้ว่าใครกันนะ ที่เป็นคนจุดธูป แม่ แม่คะ นินเข้าบ้านเรียกหาท่านและเห็นว่าท่านกำลังทำความสะอาดเครื่องประดับที่เตรียมไปใส่ที่บ้านของย่าส่วนพ่อก็นั่งอยู่ข้างๆมีอะไรหรือจ้านินเรียกแม่เสียเสียงดังเชียว แม่หันมาถามลูกสาวหน้าตาน่ารักแม่ได้จุดธูปไหว้พระหรือเปล่าคะไม่นี่ลูกพ่อเป็นคนตอบแทนก่อนยิ้มด้วยความเอ็นดูเด็กสาววัยสิบหกปีเข้าไปกอดแขนพ่อแล้วพูดอ้อนๆแต่ก็ทำให้เขากับภรรยาใจหายนินได้กลิ่นดอกมะลิที่เคยเห็นย่าเก็บใส่กระทงใบตองค่ะแล้วก็ได้กลิ่นธูปด้วยนะคะฮะลูกได้กลิ่นดอกมะลิและกลิ่นธูปด้วยหรือจ๊ะมารดาตกใจกับสิ่งที่ลูกสาวพูดแล้วหันไปสบตากับสามีที่จับมือกันโดยอัตโนมัติค่ะแม่ชนได้กลิ่นดอกมะลิแล้วก็กลิ่นธูปแม่ไม่ได้จุดใช่ไหมคะจ้ะแม่ไม่ได้จุดนินเข้านอนเถอะลูกพรุ่งนี้เราจะได้ไปหาย่าแต่เช้าแม่บอกให้นินเข้าไปนอนด้วยเสียงสั่นๆใบหน้าของแม่เสียน้ำตาคลอเมื่อลูกสาวไปแล้วเธอก็กอดสามีเอาไว้จนแน่นไม่รู้ว่าแม่จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะคุณเธอเป็นลูกสะใภ้ที่รักแม่สามีมากและเคารพเหมือนกับเป็นแม่แท้ๆของตัวเองแม่คงไม่เป็นอะไรหรอกครับอย่าคิดมากเลยนะเขาปลอบภรรยาด้วยเสียงปกติทั้งที่เป็นกังวลกลัวว่ามารดาจะเป็นอะไรไปเพราะกลิ่นที่ลูกสาวสัมผัสได้เหมือนเป็นลางบอกเหตุของอะไรบางอย่าง แต่ลูกก็พูดอย่างนั้นฉันใจไม่ดีเลยค่ะกลัวว่าแม่จะเป็นเอาเถอะพรุ่งนี้เราก็จะรู้ว่าแม่จะดีหรือว่าทรุดลงค่ะฉันจะไหว้พระสวดมนต์ให้แม่นะคะครับผมก็จะสวดมนต์ด้วยเหมือนกันสองสามีภรรยาพากันเข้าห้องพระแล้วสวดมนต์ให้มารดาซึ่งเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางใจ และหวังว่าจะช่วยอาการเจ็บป่วยของมารดาให้ดีขึ้น ขณะเดียวกันนินก็นอนหลับและฝันเห็นย่าเข้ามาหาเธอจากนั้นย่าช้อนศีรษะของเด็กสาวให้วางลงบนตักแล้วลูบใบหน้าด้วยความเมตตาสาวน้อยรู้สึกอบอุ่นและมีความสุขมากนินรักย่าค่ะย่าก็รักนินจ้ะขอให้หลับฝันดีนะลูกถ้าย่าไม่อยู่หนูก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะ แล้วย่าจะไปไหนคะคนแก่เมื่อถึงเวลาก็ไปอยู่อย่างที่เหมาะสมนะลูกเราหนีไม่พ้นหรอกนะแต่ย่าก็จะดูแลปกป้องหลานสาวคนนี้ให้ปลอดภัยจากเรื่องร้ายๆทั้งหมดย่าพูดเพียงเท่านี้สาวน้อยก็หลับอย่างมีความสุขและจับมือท่านเอาไว้จนแน่นทว่านินก็เห็นมือใหญ่ยักษ์เต็มไปด้วยเล็บแหลมคมดึงร่างบางแล้วกระชากเต็มแรง เด็กสาวกรีดร้องด้วยความตกใจ หยุดนะ อย่าทำอะไรหลานของข้า ย่าตะโกนด้วยความโกรธ แล้วกระโดดตัวลอย ดึงเธอออกมาจากมือใหญ่นั้น แล้วยื้อแย่งกันอยู่นาน กระทั่งเด็กสาวอยู่ในอ้อมกอดของย่า ปลอดภัยแล้วลูก ไม่เป็นอะไรแล้วนะ หลับซะ ย่าจะไม่ปล่อยให้ใครทำอะไรหนูได้หรอก ย่ารักหนูนะ เด็กสาวมีความสุข จึงซบหน้าลงกับอกอุ่นๆ ของย่าแล้วหลับไป ท่ามกลางเสียงหอนของสุนัขที่พากันหอน แข่งกันด้วยเสียงอันโหยหวน ครอบครัวของนินใจหายและเสียใจเมื่อรู้ว่าย่าได้จากไปก่อนที่พวกเขาจะมาถึงบ้าน แค่เพียงนิดเดียวเท่านั้น พ่อและแม่ของเธอร้องไห้ ปานว่าใจจะขาด แม่ครับ ผมขอโทษที่มาช้า ไม่ทันเห็นใจแม่ แม่คะ หนูไม่ดีเองที่มาช้า ขอโทษด้วยนะคะ หนูจะจัดการงานศพของแม่ให้ดีที่สุดค่ะ สองสามีภรรยากอดกันร้องไห้ ขณะที่นินเสียใจกับการจากไปของย่า เธอวิ่งลงจากบ้าน ไปที่คลองหลังบ้าน สถานที่เคยวิ่งเล่น และใกล้ๆกับคลองก็มีถนนที่ตัดผ่านสวน อีกทั้งสองฟากถนนก็เต็มไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ ย่า ย่าจ๋า นินไม่คิดเลยว่าย่าจะจากไปเร็วอย่างนี้ นินซบหน้าร้องไห้อยู่กับเข่าด้วยความเศร้าใจ ไม่คิดว่าย่าจะเสียชีวิตก่อนที่จะได้ดูใจ เธอขอโทษระยะเวลาการเดินทาง ซึ่งก็หลายชั่วโมง ทำให้มาถึงที่บ้านของย่าช้า ย่า ย่าจ๋า นินรักย่า นินไม่คิดว่าย่าจะจากไปได้เร็วอย่างนี้ นินซบหน้าร้องไห้อยู่กับเขาด้วยความเศร้าใจ ไม่คิดว่าย่าจะเสียชีวิตไปก่อนที่เธอจะได้ดูใจ และนินก็โทษระยะเวลาการเดินทาง ซึ่งก็หลายชั่วโมง ทำให้มาถึงบ้านของย่าช้ากว่ากำหนด ย่า นินรักย่าค่ะ เด็กสาวร้องไห้คิดถึงย่า โดยไม่สนใจว่ามืดแล้ว และตรงที่นั่งแสงสว่างส่องมาไม่ถึง แต่เธอไม่กลัวอันตราย และไม่ตบยุงที่กัดตามเนื้อตัว นิน ขึ้นบ้านเถอะ อันตรายนะลูก เสียงย่าดังใกล้ๆ เรียกให้นินขึ้นบ้าน เด็กสาวมองไปรอบๆตัว แต่ไม่เห็นอะไร นอกจากความมืด ย่า ย่าอยู่ไหนคะ เมื่อไม่เห็นย่า เด็กสาวจึงนั่งพิงกับต้นไม้ เธอน้ำตาไหลด้วยความเสียใจ ร้องไห้จนน้ำตาแทบจะเป็นสายเลือด นินไม่เห็นผู้ชายสามคน เดินลัดเลาะมาตามริมถนนที่ติดกับคลอง แล้วหยุดมองเธอด้วยความสนใจ เฮ้ย นั่นเห็นไหมวะ ใครนั่งตรงนั้น ผู้หญิงหรือผู้ชาย เจ้าคนร่างใหญ่พูดด้วยเสียงอ้อแอ กลิ่นเครื่องดื่มคละคลุ้ง เพื่อนสองคนที่เมาเหมือนกัน ก็มองเด็กสาวด้วยความสนใจ พวกมันเป็นนักเลงประจำหมู่บ้าน ชอบดื่มตามบ้านที่มีงาน และสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น จนทุกคนพากันเอือมระอา ผู้หญิง ถ้าจำไม่ผิด เธอเป็นหลานของย่าเจียมโว้ย อ้าว อย่างนี้ข้าก็ขอเป็นหลานเขยย่าเจียม ได้ไหมวะ อีกคนโพล่งขึ้น แล้วมองนินด้วยสายตาเป็นประกาย นินได้ยินดังนั้น ก็ตกใจแล้วลุกขึ้น เธอรู้ว่าอันตรายกำลังจะเข้ามาเยือน นี่พวกแกเป็นใคร ออกไปนะ นินไล่เมื่อเห็นเจ้าคนชั่วล้อมรอบตัว ทำท่าจะเข้ามาทำร้าย ไอ้คนแรกหน้าโหด หัวเราะดังๆ มันจ้องรูปร่างของสาวน้อย ด้วยความหมายบางอย่าง สวย น่ารัก และดุอย่างนี้ข้าชอบว่ะ ย่าเจียม ผมขอเป็นหลานเขยนะครับ เฮ้ย ข้าด้วย ขอก่อนนะเว้ย อย่าลืมข้าล่ะ ข้าก็อยากเป็นหลานเขยย่าเจียมเหมือนกันนะ พวกมันหาได้กลัวต่อบาปกรรมที่ทำต่อสาวน้อยแปลกถิ่น และไม่สำนึกบุญคุณว่าได้กินและดื่มในบ้านงาน มันจ้องที่จะทำร้ายสาวน้อยเพื่อบำบัดความต้องการเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ถอยไปนะ อย่าทำอย่างนี้ ไม่ต้องกลัวหรอกนะ พี่จะพาน้องไปขึ้นสวรรค์เอง เจ้าคนเลวกล้าพูดในสิ่งที่ไม่ดี เด็กสาวใจหาย เธอกลัวจนตัวสั่น แล้วมองไปรอบๆตัว เมื่อไอ้คนตัวใหญ่เข้ามาข้างหลัง และจับไหล่ของเธอไว้ ย่าจ๋า ช่วยนินด้วยจ้ะ เด็กสาวเรียกให้ย่าช่วยด้วยความกลัว ไอ้คนนั้นชะงัก ไม่กล้าจับเนื้อตัวของเธอ เพื่อนของมันจึงถามด้วยเสียงขุ่นๆ เฮ้ย ทำไมไม่จัดการวะ เดี๋ยวใครมาเห็นก็จบกันพอดี เฮ้ย ข้าไม่กล้าจับว่ะ มันบอกให้ย่าช่วย ข้ากลัวโว้ย ไม่ต้องกลัว ย่ามันตายไปแล้วโว้ย ถ้าไม่กล้า ข้าจัดการเองโว้ย ไอ้คนกล้านั้น มันไม่กลัวต่อบาปกรรม และกระโจนเข้ามาใกล้ๆ นินถอยหลังจนชนกับต้นกล้วย และเสียงหัวเราะชอบใจก็ดังขึ้น พลันกลิ่นธูปลอยมาตามลม นินรู้ว่าย่าจะต้องมาช่วย ความกลัวได้หายไป เธอยิ้มจนพวกมันแปลกใจ เฮ้ย นางเด็กบ้านี่ มันยิ้มอะไรวะ ย่ามาช่วยฉันแล้วไง ถ้าไม่อยากเดือดร้อน ก็ออกไปซะ พูดไร้สาระหน้าน้องสาว เฮ้ยพวกเอ็ง อย่ากลัว ไอ้ขี้เมาคนที่สาม ไม่กลัวอะไร มันเข้ามาใกล้ๆ แล้วก็จับมือเธอ แต่แล้วมันก็กระเด็น เหมือนถูกพลังมหาศาล พุ่งเข้าใส่ จนร่างกลิ้งตกลงไปในคลอง เพื่อนของมันพากันตกใจ เฮ้ยอะไรวะ ใครทำอะไร ข้าไม่เห็นนางนี่ มันยกมือหรือว่ายกเท้าเลยนะ ไม่รู้เว้ย ไอ้ดำ ขึ้นมา ไม่ ไม่ ฉันกลัวแล้ว ไอ้คนชื่อดำว่ายน้ำหนีด้วยความกลัว ไม่ขอร่วมทำชั่วแต่อย่างใด เพื่อนทั้งสองคนหันมามองนินแล้วแสยะยิ้ม งั้นเราก็พร้อมใจกันเป็นสามีนางเด็กนี่กันเลยดีไหมวะ ได้สิ น้องจ๋าไม่ต้องกลัว พี่จะแบ่งปันความสุขอย่างยุติธรรมที่สุด นินหลับตาด้วยความกลัว เพราะไม่แน่ใจในความปลอดภัย แต่เธอก็ขอให้ย่ามาช่วย ย่าจ๋าช่วยนินด้วยจ้า เฮ้ย เอ็งนิ่งทำไมวะ จับมือแล้วกดตัวนางนี่ ให้ลงนอนที่พื้นเร็วเว้ย เออ น้องจ๋าอย่าขัดขืนพี่เลยนะ ไม่ ออกไป เด็กสาวยังคงนิ่ง ไม่รับรู้ใดๆทั้งสิ้น เธอหลับไปโดยไม่รู้ตัว แต่ไอ้สองคนนั่นได้ยินเสียงเธอเป็นคนแก่ เฮ้ย หูข้าเพี้ยนไปหรือเปล่าวะ เสียงมันแก่มากเลยนะ ใช่ ข้าก็ได้ยินเหมือนกันวะ อย่ายุ่งกับหลานของข้า พวกเองไปให้พ้นเลยนะ เฮ้ย ผีย่าเจียม พวกมันร้องลั่น เมื่อเห็นหน้าย่าเจียมซ้อนอยู่บนใบหน้าของเด็กสาว ที่กำลังถูกพวกมันลวนลาม ด้วยความกลัวพุ่งสุดขีด พวกมันพากันวิ่งหนีจนกระเจิดกระเจิง ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ตาม อย่ายุ่งกับหลานของข้า ไม่อย่างนั้นไม่มีชีวิตรอดแน่ เสียงที่เต็มไปด้วยความอาฆาต ดังก้องกังวาน แล้วจางหายไป พร้อมๆกับนิน กะพริบตาไปมา เธอมึนงง เมื่อรู้ว่ายืนอยู่เพียงลำพัง ท่ามกลางความมืดมิด อ้าว เรายังอยู่ที่เดิมหรือนี่ เด็กสาวมองรอบๆตัว แล้วก็แปลกใจที่รู้ว่ายังอยู่ที่เดิม ทั้งที่เธอจำได้ว่ากำลังวิ่งหนีผู้ชายชั่ว แต่ไม่รู้ว่าพวกมันหายไปไหนกันหมด ใครยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ นินมองเห็นร่างใครบางคน ยืนห่างออกไป เธอมองครู่หนึ่ง แล้วใจเต้นแรง เมื่อเห็นว่าเป็นย่าเจียมนั่นเอง ย่า ย่ามาอยู่อะไรตรงนี้คะ เด็กสาวถามด้วยความดีใจ เมื่อเห็นย่าเจียมผู้ล่วงลับ ยืนอยู่ตรงนั้น เธอไม่กลัวแม้แต่น้อย หญิงสูงวัยหันหน้ามาหา มองเธอด้วยความเมตตา หนูไม่กลัวย่าหรือ ทำไมจะต้องกลัวด้วยคะย่า ย่าใจดีจะตายไป แต่ว่าย่าตายไปแล้วนะ หญิงสูงวัยพูดปนสะอื้น เมื่อรู้ว่าไม่มีชีวิตที่จะปกป้องหลานสาวคนนี้ แต่ย่าอยู่ในใจของนินตลอดเวลา ขอบใจนะ ย่ารักนิน หญิงสูงวัยที่มีแค่เพียงวิญญาณได้เข้ามาใกล้ๆ แล้วมองนินด้วยความเป็นห่วง นินจึงพยายามกอด แต่ก็คว้ากับอากาศ ย่า ทำไมนินกอดย่าไม่ได้คะ ย่าไม่มีชีวิต ไม่มีร่างกาย นอกจากดวงวิญญาณเท่านั้นแหละลูกเอ้ย แต่นินก็รักย่านะคะ อยากกอดย่าให้ชื่นใจ เด็กสาวร้องไห้และเสียใจเมื่อรู้ว่าไม่อาจสัมผัสร่างของย่าได้ จ้ะ ย่าก็รักนินที่สุด คนดีของย่า แต่ย่าเสียใจ มนุษย์ทุกคนก็ต้องตายทั้งนั้นแหละลูกเอ๋ย ไม่ว่าวันนี้ หรือว่าวันข้างหน้าก็ตาม ขอบคุณค่ะย่า นินจะไม่เสียใจ แต่จะส่งกำลังใจและทำบุญไปให้ย่า ชาติภพหน้าเราจะได้เจอกันค่ะ ดีมากลูก กลับขึ้นไปบนบ้านซะ อยู่ข้างล่างคนเดียวมันอันตรายนะ ย่า ย่าหมายถึงพวกคนเลวนั้นใช่ไหมคะ สาวน้อยถามเกี่ยวกับผู้ชายทั้งสามคนที่หนีไปแล้ว แต่เธอก็จำไม่ได้ว่าอีกสองคนไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ใช่แล้วลูก พวกมันไปกันแล้ว ไอ้พวกคนเลว มันไม่สำนึกบุญคุณ ที่เราให้ข้าวให้น้ำ และเครื่องดื่มแก่มัน นินรักย่าค่ะ แต่นินจะไม่บอกใครว่าเจอกับพวกคนเลว จ้ะลูก จากนี้ไปก็ให้ระวังตัวให้ดีนะ ย่าคงไม่มีโอกาสที่จะช่วยหนูได้แล้ว ย่าไปก่อนแล้วนะ นินหลานย่า กลิ่นหอมจากดอกมะลิโชยเข้ามาอีกครั้ง เด็กสาวสูดกลิ่นนั้นเอาไว้อย่างมีความสุข และก็เห็นร่างของหญิงสูงวัย ค่อยๆเลือนหายไป นินยิ้มทั้งน้ำตา เมื่อรู้ว่าย่าจากไปแล้ว รู้ว่าคงไม่มีโอกาสได้เห็นท่านอีก และเธอก็จะไม่อยู่ในสถานที่เสี่ยงกับอันตราย เด็กสาวกลับขึ้นมาข้างบนบ้าน เข้าไปนั่งใกล้ๆกับโลงศพย่าเจียม เธออยู่ตรงนั้นเกือบทั้งคืน ทุกคนที่เห็นต่างพากันชื่นชมที่เธอรักย่าจนสุดหัวใจ วันเผาศพย่าเจียม นินเก็บดอกมะลิใส่โลงไปด้วย ด้วยหวังว่าท่านขึ้นสวรรค์ไปพร้อมกับดอกไม้ที่ท่านชอบ นินขอให้ย่าไปสู่สุคติค่ะ เด็กสาวมองปล่องไฟที่มีควันสีเทาลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า และรับรู้ต่อกลิ่นหอมของดอกมะลิอีกครั้ง เธอรู้ว่าย่าเจียมได้มาลาเธอเป็นครั้งสุดท้าย ไปดีค่ะย่า นินจะคิดถึงย่าตลอดไปค่ะ นินโบกมือให้กับควันไฟที่อยู่บนท้องฟ้า จากนั้นก็เดินกลับเข้ามาในศาลา และเธอก็เจอกับผู้ชายสามคนที่เคยลวนลาม พวกมันหัวโล้นไร้เส้นผม และก็มีอาการหวาดกลัวเมื่อเธอเดินเข้าใกล้ ก่อนที่จะพากันร้องลั่น แล้ววิ่งหนีกันไป คนละทิศคนละทาง